สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง snowbestza Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้เรากลับมาเจอกันค่ะกับหน้าที่ยังไม่เต็มนะคะจริงๆหน้าดิฉันขาดไปอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามันเต็มแล้วนะคะแต่คุณผู้ชมดูสิว่าหน้าเรายังไม่มีความแวววาวเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาเพิ่มความแวววาว และสีสันความวาวบนใบหน้ากับ palette นี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะ24 carats จาก Jeffree Star นั่นเองนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ฉันได้เปิดกล่องแล้วก็แกะกล่อง palette นี้ออกมาแล้วดิฉันรู้สึกแบบว้าว อยากจะลองมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมใกล้คุณผู้ชมดูหน้าตาของ palette นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะวันนี้เราก็จะมาลองแล้วก็จะมาเล่นกับ palette นี้กันเลยนะคะซึ่งมีทั้งหมด6สีค่ะเป็นไฮไลท์6สีค่ะเป็นไฮไลท์สีที่เหมือนจะใช้ไม่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูว่าไฮไลท์6สีของ Jeffree Star 24 Karat เนี่ยจะใช้ได้ในชีวิตประจำวันหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่เราจะทดลองกันค่ะใครที่เพิ่งดูน้องสนุกเป็นครั้งแรกนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะ zoom in กันเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะจะได้เห็นสีสวอตแล้วก็สีอะไรต่างๆชัดๆนะคะก่อนอื่นให้คุณผู้ชมดูหน้าตา palette อย่างนี้ก็จะเป็นสีออกทองทองกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ยูไรกาแบบนี้เลยนะคะซึ่งพอเปิดออกมาเนี่ยเราก็จะสามารถเอา palette ข้างในออกมาได้นะคะซึ่งดิฉันก็ไม่ชอบแบบว่ากล่องที่ว่าสมมุติว่าเวลาเปิดออกมาแล้วมันจะทำให้กล่องเสียก็ไม่ค่อยชอบนะคะซึ่ง palette หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมหน้าตาของ palette เป็นอย่างนี้นะคะและเป็น palette สีทองค่ะเป็นกระดาษ cardboard นะคะซึ่งข้างหลัง palette เขียนว่า Skin Frost Pro Palette นั่นเองนะคะคุณผู้ชมมีทั้งหมด6สีนะคะสีละ7กรัม Oh my goodness ใหญ่มากๆเหมือนกันนะคะซึ่งผลิตโดย JEFFREE STAR Cosmetics นั่นเองนะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วดิฉันรู้สึกว่าชอบเครื่องสำอางหลายๆอย่างของ Jeffree Star นะคะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแพงเกินไปและที่สำคัญคือหลายคนเนี่ยก็คือเข้าถึงได้ง่ายนะคะซึ่ง palette นี้ถ้าไม่จะไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่45เหรียญนะคะคุณผู้ชมซึ่งคุณผู้ชมได้ไฮไลท์6สีค่ะได้ไฮไลท์6สีนะคะพร้อมกับกระจก1อันค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะแกะกระจกออกนะคะและกระจกก็คือบานใหญ่ใช้ได้นะคะมองเห็นหน้าชัดเจนเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมมีไฮไลท์6สีนะคะไฮไลท์อย่างที่คุณเห็นเลยนะคะ pan ก็ใหญ่มากเลยนะคะซึ่งแต่ละอันเนี้ยประกอบไปด้วยไฮไลท์ถึง7กรัมเลยนะคะคุณผู้ชมจริงๆบางแบรนด์นี่ทำเป็นอันเดียวก็คือยังไม่ถึง7กรัมประมาณแบบ5กรัมอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้คือคุณคะอันละ7กรัมค่ะ7 7 5 3 5 7 6 42 กรัม oh my god อันนี้คือ42 กรัมนะคะซึ่งในนี้มีสีหลายสีนะคะคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วแพ็กเกจเนี่ยเป็นแพ็กเกจกล่องกระดาษธรรมดาธรรมดานะคะก็ไม่ได้มีอะไรว้าวมากมายนะคะแต่ว่าก่อนที่เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันบนใบหน้าเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าสวอตบนมือเราจะเป็นสียังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจะเริ่มจากสีแรกนะคะคุณผู้ชมสีแรกก็คือตรงนี้เลยค่ะเริ่มจากสีนี้นะคะคุณผู้ชม ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย เนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นสีที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม ว้าว อันนี้เป็นสีที่1นะคะ สีก็คือแบบว่าแตกๆไปเลยอ่ะแม่ สีที่1นะคะ ต่อไปสี King Touch นะคะ สีที่2ก็ตรงนี้เลยค่ะ โอ้ สีแบบว่าเล่นแสงเล่นเงานะคะ ต่อไปค่ะ สีที่3เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ โอ้ my god 3สีแรกนะคะ บนแถวบนนะคะคุณผู้ชมเบสว่าสีรู้สึกว่าจะสวยมากๆเลยนะ ตอนแรกดูใน palette รู้สึกว่าเฮ้ยแกสีนี้ฉันจะใช้ได้หรอ เป็นสีที่แบบว่าเฮ้ยมันจะใช้ในชีวิตประจำวันเราได้จริงๆหรอ ก็เลยแบบว่างงๆนิดนึงนะคะกับการทำ palette นะนะคะ ต่อไปจะเป็นสีที่5นะคะ เป็นสีLegendary นะคะ สีออกชมพูชมพูเบสก็ไม่รู้ว่าบนผิวเบสเนี่ยจะปัดสีนี้แล้วก็จะออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปให้คุณผู้ชมดูนี่นะคะสีที่5ก็เป็นไฮไลท์สีชมพูเก๋ๆนะคะ ต่อไปสีที่6นะคะ เป็นสีกีซ่านะคะ คุณผู้ชมก็ดูนี้เลยนะคะ โอ้โห คือมันเป็นสีชมพูเข้มกว่าเดิมอะ แล้วก็สีสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นสีเหมือนเฟนตี้ที่เบนอยากได้ก็คือสีออกทองทองอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวสมมติให้คุณผู้ชมดูตรงนี้นะคะ ว้าว คุณผู้ชมดูสิสีออกทองทองอะไรประมาณนี้ แบบว่าเหมือนจะใช้ไม่ได้จริงในชีวิตประจำวันอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็อาจจะใช้ได้จริง ซึ่งเบสก็ไม่รู้ว่าปัดบนใบหน้าของเบสแล้ว สีมันจะออกมายังไงนะครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองปัดตามสีเลยนะคะว่าแต่ละสีเนี่ยออกมาบนใบหน้าเราแล้วจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมก็ palette นี้ค่ะประกอบไปด้วยอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะ6สีค่ะสีละ7กรัมนะคะซึ่ง palette นี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เป็น palette ที่แบบว่าสีสวยๆเยอะแยะมากมายนะคะก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเราหรือเปล่านะคะก็อันนี้ก็คือสี swatch ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ตามเดี๋ยวเรามาลองบนใบหน้าเราดูนะคะว่าสีเป็นยังไงซึ่งเบสก็ไม่เคยใช้แต่เบสลองดูจากเนื้อแล้วเบสรู้สึกว่าสีเนื้อมันค่อนข้าง smooth นะคะคือก่อนหน้านี้ที่ไม่ตัดสินใจซื้อเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆคนบอกว่า pigment มันใหญ่แล้วก็มันปัดออกมาไม่สวยแต่ว่าจากที่เบสลองตอนนี้เนี่ย pigment ไม่ได้ใหญ่เลยนะ pigment ละเอียดละเอียดแล้วก็ pigment ค่อนข้างที่จะนุ่มมากๆเลยนะฮะไม่ pigment ใหญ่เหมือนที่เบสคิดตอนแรกคือตอนแรกเบสคิดว่าถ้า pigment swatch ออกมาแล้วจะใหญ่แล้วมันจะเป็นเกล็ดเหมือนเกล็ดปลาบนใบหน้าเราอ่ะมันก็จะไม่โอเคใช่ไหมแต่ตอนนี้ที่เบส swatch บนมือเบสรู้สึกว่าสีสวยนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเรา swatch บนใบหน้าเราจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันดูนะคะว่าถ้าเบสใช้บนใบหน้าเบสใช้แล้วจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเบสเริ่มจากสีแรกนะคะเป็นสีที่ชื่อว่า ชาโคพากัสนะคะคุณผู้ชมเป็นสีที่เบสคิดว่าน่าจะใช้จริงในชีวิตประจำวันของคนหลายๆคนได้มากนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวใช้แปรงอันนี้เป็นแปรงไฟโกนะคะเป็นทาเคดะนะคะจะ ปัดลงไปอู้คุณผู้ชมดูสิ pigment ขึ้นมาแบบว่าอลังการมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวลองปัดไปดูนะคะปัดฝั่งนี้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ว้าว คุณ ดูดิ โอ้ คุณผู้ชมมันมีความแบบว่า pigment ค่อนข้างละเอียดแต่ว่าให้สีเม็ดสีที่แบบชัดมากๆเลยคุณผู้ชมดูดิ อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับว่า คนผิวค่อนข้างขาวนิดนึงนะเพราะว่าเบสคิดว่าถ้ามันอยู่บนใบหน้าเบสมันอาจจะดูลอยหรือว่าเราอาจจะต้องปัดอ่อนลงมานิดนึงนะคะไม่งั้นก็จะดูลอยแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก็คือเป็นไฮไลท์เนาะไฮไลท์ที่แบบว่าปัดแล้วก็เห็นความเป็นไฮไลท์อย่างชัดเจน 1,000,000% เลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะสีที่2ก็จะเป็น King Touch นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเบสจะใช้แปรงอันนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเป็น Chanel Powder Brush อันนี้นะ แตะลงสีลงไปนะคะแล้วก็ปัดอีกฝั่งหนึ่งดูนะคะว่าปัดออกมาแล้วสีจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวลองปัดดูนะคะ อุ้ยสีสวยมากๆเลยคุณผู้ชมจริงๆไปรู้สึกว่าตอนแรกรู้สึกว่ามันดูอาจจะไม่เข้ากับสีผิวเราแต่พอเราปัดบนใบหน้าแล้วรู้สึกว่าสีผิวค่อนข้างโอ้ฝั่งนี้ก็โอเค จริงๆฝั่งนี้ก็โอเคก็คือไม่แย่เลยอะคุณผู้ชมดูดิคือตอนแรกเราคิดว่ามันจะแย่กว่านี้เพราะ pigment มันดูแบบว่าคือหลายคนดูรีวิวในอดีตที่มันจะเป็นกลมๆแผ่นกลมใหญ่เนี่ยเขาบอกว่า pigment มันค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็หนาเกินไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะโอเคเหรอ pigment แบบนั้นนะคะก็อันนี้เป็น2สีนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นสีที่1ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นสีที่2นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูที่สีต่อไปเลยนะคะสีที่3ก็จะเป็นสี Dark Horse นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งไปคิดว่าสีมันดูค่อนข้างเข้มสำหรับใครหลายๆคนแต่ยังไงเดี๋ยวไปจะลองปัดดูนะคะว่าสี Dark Horse เนี่ยปัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงแล้วฉันก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวปัดฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวใช้แปรงอนาตาเซียนี้นะคะเป็น highlight brush นี้แหละ จุ่มลงไปนะคะแล้วก็จะลองปัดดูนะคะว่าเป็นยังไง อ๋อสีนี้ก็เป็นไฮไลท์สีค่อนข้างบรอนซ์โอ้เบสว่าสีนี้เข้ากับ ช่วงแบบว่า summer ปัดเบสว่าปัดเป็น bronzer น่าจะสวยอันนี้เหมือนเราปัด on top บน bronzer อีกทีนึงให้มันแบบว่าดูแบบว่า bronzer เราเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความแบบว่ามีความ shimmer เล็กน้อยเดี๋ยวเบสลองปัด top บน bronzer เบสบนนี้ดูนะ เบสว่าสีนี้มาปัด top bronzer น่าจะทำให้หน้าเราดูเนี่ยผ่องๆแววๆซึ่งพอมาปัดเป็นไฮไลท์เนี่ยเวลาหันมันจะดูดำๆหมองๆนิดนึงหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบในส่วนนี้นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูที่สีต่อไปค่ะสี Legendary นะคะคุณผู้ชมเป็นสีชมพูเป็นไฮไลท์สีชมพูนะคะฉันก็ไม่เคยมีในชีวิตที่ใช้ไฮไลท์สีชมพูนะคะก็เดี๋ยวลองปัดดูนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะใช้แปรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแปรงของ Wayne Goss นะคะคุณผู้ชม number 2นั่นเองนะคะไฮไลท์สีชมพูเนี่ยไม่เคยมีในชีวิตเลยนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่จะปัดไฮไลท์สีชมพู อุ้ยคุณ ตายตายทำไมมันสวยอย่างเงี้ยเฮ้ยไฮไลท์สีชมพูสวยว่ะ คุณคะคุณจำได้ไหมฉันเคยมีไฮไลท์สีฟ้าออกฟ้าฟ้าของเบคก้าที่เป็น skin เป็นชุด après-ski ตัวนั้นเนี่ยก็คือสีสวยมากแล้วก็ชอบปัดมากสีฟ้านั้นแต่พอนี้มาเจอสีชมพูอีกก็คือสวยมากเหมือนกันนะคุณผู้ชมดูดิมันไม่ได้มีความเป็นชมพูจ๋าขนาดนั้นแต่มันจะมีความเป็นเหมือนกลืนไปกับสี blush on หรือสีแก้มออกสีชมพูของเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็เลิศเหมือนกันนะแกไม่เบานะคะอันนี้ก็คือถือว่าใช้ได้เลยนะคะก็ชอบเหมือนกันนะคะสำหรับสีนี้คุณผู้ชมลองดูดิ เห็นปะ โอเคอยู่นะอันนี้เป็นสี Dark Horse นะคะแล้วก็ส่วนฝั่งนี้เป็นสีLegendary นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวต่อกันอีก2สีนั่นเองคุณผู้ชมคะเดี๋ยวต่อกันอีก2สีนะคะซึ่งยังมีสีกีซ่ากับสี Liberace นั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่ง เป็นสีชมพูเข้มๆกับสีทองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูที่สีแรกกันก่อนนะคะคุณผู้ชมนั่นคือสีกิซ่านั่นเองนะคะสีกิซ่าก็จะเป็นสีนี้นะคะคุณผู้ชมตรงกลางนี้นะคะซึ่งฉันก็แอบตกใจกับสีนิดนึงนะคะซึ่งเดี๋ยวใช้แปรงอันนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นBrush Precision นะคะจาก Sephora นั่นเองนะคะก็จะลองปัดดูนะคะว่าเป็นยังไงปัดออกมาเคาะออกนิดนึงนะคะมันดูเยอะไป เป็นเอฟเฟกต์สีออกชมพูชมพูอะไรประมาณนี้ นะก็คือจริงๆชมพูเข้มนะคะไม่เคยมีสีแบบสีเหมือนแมกนีเซียมอะไรประมาณนี้สีเหมือนแมกนีเซียมเก๋ๆอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็แอบสวยดีนะสำหรับคนที่อาจจะต้องผิวเข้มนิดนึงนะคะเป็นว่าปัดน่าจะสวยนะคะแต่สีที่เบส stunning และเบสอยากลองมากที่สุดใน palette นี้ก็คือสี Liberace นั่นเองนะคะสีทองอารามตานะคะเพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ยเคยอยากได้เพราะเนื่องจากว่าเราเคยอยากได้สีไฮไลท์ของริฮาน่าที่เป็นสี ทองทองแบบเนี้ยแต่เราก็ไม่ซื้อนะเพราะรู้สึกว่าจะใช้ไปไหนล่ะแต่ว่าพอมาอยู่ใน palette นี้เราก็อยากลองนะคะเดี๋ยวจะใช้แปรงฮากุโฮโดนะคะลองปัดดูนะคะเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไง โอ้ คุณพระคุณเจ้าคุณแล้วฉันจะปัดไปไหนล่ะ มันคือ palette เหมือน palette ขายขำมาก palette สนุกสนุกอะของคนที่แบบว่าชอบ makeup อะคือปัดแล้วมันสวยปัดแล้วมันสนุกนะเพราะว่าคุณผู้ชมลองคิดดูดูว่าใครบ้างล่ะที่จะทำ palette ไฮไลท์สีแบบนี้ออกมาขายในตลาดอะคุณผู้ชมซึ่งฝั่งนี้จะเป็นสีกีซ่านะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสีดูคุณผู้ชมดูดิสีริเบราซีนะคะ <laughs> สีก็แตกๆสีก็งงๆนะคะคุณผู้ชมก็อย่างไรก็ตามก็สนุกสนุกนะคะกับ palette Jeffree Star 24 karat อันนี้นะคะคุณผู้ชมสรุปไปรู้สึกว่าเบสชอบค่อนข้างชอบ texture นะคะแล้วก็เม็ดสีมันละเอียด มากๆ คล้ายๆกับหลาย ๆ แบรนด์ที่ทำมาที่เป็นไฮไลท์ในท้องตลาด คุณผู้ชมเบนรู้สึกว่าการทำไฮไลท์เนี่ยมันอาจจะเป็นการที่แบบว่าเอา pigment ลงไปในน้ำแล้วก็เหมือนอบให้น้ำมันออกแล้วเหลือเป็น glitter glitter อ่ะซึ่งเบนคิดว่าทุกทุกทุกแบรนด์อ่ะทำคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็เนื้อก็มีความนิ่ม แล้วก็เนื้อก็โอเค ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะคะ ติดแค่บางสีเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วก็บางสีอาจจะใช้ได้overlook เกินไปในชีวิตประจำวันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งถามว่า palette นี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเป็นคนชอบไฮไลท์และคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบงานแบบว่าหน้าฉ่ำวาวนะ ไปเลยค่ะ รออะไรอยู่คะ 45 เหรียญนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บ Beauty List นะคะ ตอนนี้มีส่งประเทศไทยนะคะ คือซื้อ palette นี้อันเดียวเนี่ย สามารถส่งมาได้ประเทศไทยเลยนะคะ ก็ควรจะมีเก็บไว้นะคะสำหรับคนที่ชอบ Jeffree Star แล้วก็คนที่ชอบไฮไลท์นะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาทำรีวิวแล้วก็ first impression ของการใช้นี้ให้คุณผู้ชมดูนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้อ palette อันนี้อยู่นะคะคุณผู้ชมก็ถ้าคุณรักไฮไลท์คุณก็ไปค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้ใช้นะคะ คุณผู้ชมซื้อมาได้ใช้แน่นอนค่ะเพราะเราคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยโต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ เราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆ การทดลองเครื่องสำอางเดี๋ยวจะกลับมาอีกแน่นอนนะคะส่วนวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ